นะครับ ในข้อที่1นะครับนะ ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับ อันนี้มันมีแค่3หลัก แต่พวก9เนี่ยมันมีตั้ง5หลักนะครับ เราจะ ต้องทำยังไงถึงจะใช้เทคนิคเมื่อกี้ได้นะครับ มันจะยึด พวกหลักของ9นะ ตรงนี้5หลักนะลูก5หลักนะ ทีนี้ที่ตรงนี้มันน้อยไปหน่อยนะ งั้นครูขอเด็กๆเดี๋ยว ยกที่ข้อ2ให้มันไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวข้อ2เดี๋ยวเราไปจดเอาข้างๆนะ หันทางนี้งั้นแกจะดูจอไงเนาะ อ่ะ โอเค ลูกดูนะลูกดูนะลูกนะ เราต้องทำให้หลักของมันเท่ากันก่อนลูก ช่วยมัน เรายึดตรงนี้ พวก9มีอยู่5หลัก ดังนั้นเจ้า894คูณกับ9 5หลักเนี่ย ให้เด็กๆปรับเป็น ช่วยมันโดยการเติม0ไปอีก2หลักเพื่อให้มันครบ5หลัก จะได้มีจำนวนหลักเท่ากันกับพวก9เห็นไหมครับ แล้วเราก็จับมันคูณกับ9 9 9 9 9ซึ่งมี5หลัก แต่การทำแบบนี้ค่ามันย่อมไม่เท่าเดิมแล้ว ค่ามันจะเท่าเดิมได้ไงเนี่ยดูดิตัวนี้มันเยอะขึ้นมาตั้งเยอะอะ ใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการ หารออกซะ เมื่อกี้เราเติม0เข้าไป2ตัวใช่ไหมลูก งั้นตัวหารที่ลูกจะใช้ก็คือ1แล้วก็0 2ตัวลูก แบบนี้ลูก งงไหมลูก นะ ทีนี้ ตรงช่วงนี้ลูกก็ทำเหมือนเดิมได้เลยลูก เนี่ย ตรงนี้ลูกคิดเหมือนเดิมได้เลยลูก ลดค่าลง1แล้วก็เติมคู่ครบ9แล้วเดี๋ยวก็หารด้วย100โอเคนะ ทีนี้ครูไม่โยงลูกศรนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหารด้วย100ด้วย งั้นถ้าโยงลูกศรแล้วมันก็ ความจะเกะกะแล้วตอนนี้มันจะเกะกะแล้วอ่ะลดค่าลง1มันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย89,400 400ลดลง1เหลือ400ลดลง1เหลือ399ตรงนี้ก็ต้องเหมือนเดิมเนาะ89,000เนาะ89,399โอเคนะลูก นี่ลดค่าลง1 89,399แล้วลูกเติมคู่ ครบ9คู่ครบ9ของ8 1คู่ครบ9ของ9คู่ครบ9ของ3คู่ครบ9ของ9คู่ครบ9ของ9แล้วลูกก็หารมันด้วย100ใช่ไหม พอลูกหารมันด้วย100เนี่ย ลูกก็จะตัด ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ ศูนย์ตัวนี้ตัดศูนย์ตัวนี้ จบ เพราะว่าตอนนี้ตัวหารข้างล่างมันจะกลายเป็นหนึ่งไปแล้วใช่ไหม หารด้วยหนึ่ง มันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นตัวเท่ากันกับตัวตั้งเนาะ893 99106เนี่ยครับ อ่ะ พอเข้าใจไหมลูก อ่ะโน้ตเลยลูก เดี๋ยวข้อสองเราไปทำหน้าข้างๆเดี๋ยวข้อสองเดี๋ยวไปทำหน้าข้างๆนะเพราะตอนนี้เราต้องใช้พื้นที่ข้อสองไปแล้ว นะ ตอนครูทำชีทครูเผื่อพื้นที่ไว้ไม่ดีลืม